สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับพี่แนนอีกแล้วในสนทนาภาษาจีน 30 สถานการณ์นะคะ วันนี้เนี่ยก็เป็น EP ที่ 3 แล้วนะคะ ก็คือบทเรียนที่ 3 ที่เรามาเจอกันนะ วันนี้ในส่วนของบทที่ 3 ที่เราจะเรียนเนี่ยจะเกี่ยวกับการอะไรคะ อ่านได้ไหม ใครที่เคยเรียนภาษาจีนกับพี่แนนแล้วอ่านได้ไหมคะลูกตรงนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย问候ใช่ไหมคะ问候健康นะคะ问候คืออะไร เราเคยเรียนไปแล้วนะคำนี้问候ก็คือการถามสารทุกข์สุขดิบนะคะ ก็คือถามทุกข์สุขนั่นเองว่าคุณเป็นยังไงบ้างช่วงนี้สบายดีไหม ก็คือพวก你最近怎么样你怎么了你好吗ประมาณพวกนี้นะคะเนี่ยเขาจะเรียกว่า问候เนาะเดี๋ยวเรามาดูคำแรกกันเลยค่ะ问候เมื่อกี้เราพูดไปแล้ว问候ก็คือถามทุกข์สุขถูกไหมลูกตอบค่ะสองนะเจียงคางเจียงคางเจียงคางเนี่ยจะมีสองความหมายด้วยกันนะคะ จะแปลว่าสุขภาพก็ได้ หรือว่าจะแปลว่าแข็งแรงก็ได้ หรือเราจะมารวมกันก็คือสุขภาพแข็งแรงก็ได้นะคะอันนี้เราสามารถใช้ได้เลยพี่แนนยกตัวอย่างมาให้ค่ะคำนี้ที่เราเจอบ่อยนะคะ ก็คือ我身体很健康我身体很健康นะคะ ข้อ3ค่ะ最近最近最近เราก็เรียนไปหลายรอบแล้วเนาะ最近แปลว่าอะไรคะ最近ก็คือช่วงนี้นะคะ最近你最近怎么样你最近怎么样ก็คืออะไรคะลูก ช่วงนี้คุณเป็นอย่างไรบ้าง เก่งมากค่ะ ต่อนะคะ舒服舒服แปลว่าสบายนะคะ很舒服ก็คือสบายมาก我很舒服เฮ้ยฉันสบายมากนะคะ ต่อค่ะ普通นะคะ普通แปลว่าอะไรเอ่ย普通ก็คือธรรมดาทั่วไปนะ他是普通人他是普通的人ก็คืออะไรคะลูก เขาเนี่ยก็คือเป็นคนธรรมดาทั่วไปเนาะ โอเคนะคะ ต่อค่ะ感冒感冒感冒คืออะไรคะ感冒ก็คือเป็นหวัดนะ อย่างช่วงนี้อากาศจะเปลี่ยนบ่อยนะคะ เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็ฝนตกถูกไหม ก็คือเสี่ยวซินกะเมาเสี่ยวซินกะเมาก็คือระวังเป็นหวัดนะคะ เสี่ยวซินแปลว่าระวังเนาะ ต่อค่ะจวนเก้าจวนเก้าเนี่ยมีสองความหมายด้วยกันนะคะ ก็คือจะแปลว่าการที่เราฝากไปบอกหรือว่าบอกต่อก็ได้นะจวนเก้าทาชิงจวนเก้าทาก็คือกรุณาไปบอกเขานะคะ ประมาณนี้นะ ต่อค่ะฉวนยู่ฉวนยู่ฉวนยู่ก็คือหายดีแล้วนะคะ ปกติเราก็จะเจอคำว่ายู่บ่อยเนาะยู่หาวก็คือหายดีเป็นปกตินะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูบทสนทนากันเลยค่ะ บทสนทนาเนี่ยพี่แนนบอกเรานะว่าใน part ของ 30 สถานการณ์เนี่ยก็จะคือเป็นบทสนทนาที่เราเจอได้ในทั่วไปนะคะ แบบอาจจะสั้นๆง่ายๆ แบบพอตอบถูๆไถๆไปได้นะคะ ไม่มีพื้นฐานก็สามารถนำไปใช้ได้เนาะ โอเค มาดูค่ะ จะเป็นหมาลี่กับต้าหมิงคุยกันนะคะ หมาลี่บอกว่าอะไรคะ最近我没有见到陈峰，他好吗？ต้าหมิงค่ะ他有点不舒服ออกเสียงตามไปพร้อมกันเลยเนาะหมาลี่ค่ะ是吗？他得了什么病？他得的只是普通的感冒。请转告，我希望他早日痊愈。我一定转告，谢谢你对他的问候。โอเค เห็นไหม เป็นศัพท์ที่ง่ายๆ ใช้ได้บ่อยๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาช่วยกันแปลนะคะ เขาบอกว่าอะไรคะ最近我没有见到陈峰แปลว่าอะไร最近ก็คือช่วงนี้เนาะ ช่วงนี้เนี่ยฉันอะไรคะลูก ช่วงนี้เนี่ยฉันไม่ได้เจอใครคะเจียนต่อก็คือไม่ได้พบเจอเนาะ ฉันไม่ได้เจอเฉิงเฟิงเลย他好吗เขาสบายดีไหมนะคะต้าหมิงก็เลยบอกว่าอะไรลูก他有点不舒服舒服ก็คือสบายนะคะ เขาเนี่ยไม่สบายนิดหน่อย หมาลี่ก็เลยถามต่อว่า是吗โอ้จริงเหรอ他得了什么病他得了什么病ก็คืออะไรคะ เขาป่วยเป็นอะไรนะคะเต๋อเลอก็คือเหมือนกับได้รับหรือว่าป่วยเป็นอะไรจุดๆๆแล้วก็จะใส่ชื่อโรคนั้นตามไปนะคะ อย่างอันเนี้ยเนี่ยเราจะใส่คำว่าเฉินเลอก็คืออะไรเนาะ โอเคนะ เต๋อพี่แนนทำไมตัวนี้อ่านว่าเต๋อไม่ใช่อ่านว่าเต๋อเหรอคะ ตัวนี้เนี่ยเราอ่านได้3เสียงนะคะ จะเป็นเตอ เต๋อ แล้วก็ เต เตก็ได้นะ เตจะแปลว่าควรนะคะ โอเค เตอแปลว่าได้ เตอแปลว่าได้รับ หรือว่าเป็นโรคก็ได้นะ โอเคนะ ต่อไปค่ะ ต้าหมิงก็เลยบอกว่า他得的只是普通的感冒ก็คืออะไรคะ เขาเนี่ยป่วยเป็นอะไรคะลูก เขาเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดา เห็นไหม普通ก็คือธรรมดานะคะ เขาเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดานะคะจื่อชื่อก็คือเพียงแค่ก็ได้นะ หรือว่าแค่ก็ได้ค่ะ เขาเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดา หมาลี่ก็เลยบอกต่อว่าอะไรคะชิงจวนเก้าจวนเก้าแปลว่าอะไร เมื่อกี้เราเรียนไปแล้ว จวนเก้าก็คือฝากบอกนะคะ กรุณาบอกเขาด้วยหรือว่าช่วยบอกเขาด้วยนะคะ我希望他早日痊愈希望希望เรียนไปตั้งแต่ EP แรกแล้วเนาะ希望ก็คือคาดหวังนะคะ ฉันนะคะ ฉันหวังว่าหรือว่าฉันขอให้เขาเนี่ยหายเร็ววันนะคะเจ้าลือก็คือหายเร็ววันนั่นแหละ <laughs> ที่แนนไม่รู้จะบอกว่ายังไงเจ้ามันแปลว่าเร็วก็ได้นะคะ โอเคต้าหมิงก็เลยบอกต่อว่าอะไรคะ我一定转告ก็คือฉันอะไรคะลูก ฉันจะบอกเขาให้นะ หรือว่าแน่นอนฉันจะบอกเขาให้ โอเค谢谢你对他的问候ก็คืออะไรคะ ขอบคุณที่ถามสารทุกข์สุขดิบของเขานะคะ หรือว่าขอบคุณที่ถามไถ่ถึงเขาก็ได้นะ ตุ้ยตุ้ยแปลว่ากลับนะคะ ตุ้ยแปลว่ากลับ ตุ้ยอะไรอะไรอะไรสักอย่าง ตุ้ยทาแล้วก็จุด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 ต่อนะคะ หรือว่าตุ้ยตามสถานการณ์นั้นนะคะ แบบตุ้ยตุ้ยไทกัวเหวินหัว感兴趣เห็นไหมก็จะเป็นตามด้วยคำนามเนาะ ตามด้วยนามนะคะตุ้ยไทกัวเหวินหัว感兴趣แปลว่าอะไรคะ แล้วก็ใส่เป็นความรู้สึกตามไปข้างหลังนะ ก็คือไทกัวเหวินหัวก็คือวัฒนธรรมไทยนะคะ感兴趣ก็คือสนใจ ฉันสนใจในวัฒนธรรมไทยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ คำว่าตุ้ยเนี่ยเราต้องเจาะไปลึกหน่อยเนาะถ้าจะเรียนเป็นในไวยากรณ์นะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยถ้าในกลุ่มของ 30 วัน หรือว่าในไวยากรณ์จีนเนี่ยพี่แนนก็สอนไว้เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้เราจะเป็นแบบทั่วไปนะคะ จะไม่ได้เจาะลึก โอเค เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันอีกรอบนะคะ พร้อมนะ พร้อมนะคะ 玛丽ค่ะ最近我没有见到陈峰，他好吗？他有点不舒服，是吗？他得了什么病？他得的只是普通的感冒。请转告，我希望他早日痊愈。我一定转告，谢谢你对他的问候。โอเค เรามาดูในส่วนของ part เสริมกันเลยนะคะ他有点不舒服แปลว่าอะไรลูก他有点不舒服ก็คือเขาไม่สบายนิดหน่อยใช่ไหมคะลูก有点แปลว่านิดหน่อยใช่ไหมคะ不舒服คือ ไม่สบายนะคะ เพราะว่า舒服เนี่ยก็คือสบายถูกปะโอเค他有点不舒服อ่านออกเสียงตามเลยค่ะ他有点不舒服เขาไม่สบายนิดหน่อยเนาะต่อค่ะ他得了什么病คืออะไรคะลูก他得了什么病ก็คือเขาป่วยเป็นอะไรนะคะ เขาป่วยเป็นอะไร อันนี้ก็คือเหมือนเราถามไถ่เขาได้นะว่าเอ้ยเนี่ยเขาไม่สบายนิดหน่อยแล้วเขาป่วยเป็นอะไร他得了什么病นะ ต่อค่ะ他有什么不舒服吗他有什么不舒服吗แปลว่าอะไรคะ เขามีอะไรไม่สบายหรอ หรือว่ามีอะไรไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า ก็คือเป็นการถามไถ่เหมือนกันนะคะ พอเราได้ยินเขาถามว่าเฮ้ยเขาไม่ค่อยสบายเนี่ย เราก็ต้องถามต่อใช่ไหมว่าเฮ้ยเขาป่วยเป็นอะไรอ่ะ เขาเป็นหนักหรือเปล่า หรือว่าเขาเป็นอะไรแล้ว เขาอะไรคะ เขามีอะไรที่ไม่สบายหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็จะถามต่อไปได้ใช่ไหมอันนี้ในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็คือการถามตอบของประโยคนี้นะคะ ถ้าเราได้ยินเขาบอกว่า เอ๊ะเนี่ย แม่ของฉันไม่ค่อยสบายเราก็จะถามต่อยาวยาวยาวเลยใช่ไหมว่าป่วยเป็นโรคอะไร โอเค他有什么不舒服吗ก็คือเขาไม่สบายตรงไหนหรือเปล่านะคะ หรือว่า他怎么了ก็คือเขาเป็นอะไรไปแล้วนะคะ เขาเป็นอย่างไรบ้างก็ได้เนาะ他怎么了โอเคนะ พี่แนนไปแล้วนะคะ เร็วไปไหมถ้าเร็วไปเม้นบอกพี่แนนได้นะ พี่แนนจะได้ช้าลงนิดนึงนะคะ หรือว่าอยากให้พี่แนนเพิ่มเติมตรงไหนเนี่ย ก็บอกได้เนาะ แต่ว่าสไลด์พี่แนนก็คงทำประมาณนี้แหละนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการที่เราแบบว่าเหมือนกับอุ้ยฉันขอให้เขาหายเร็วๆนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการแบบฝากไปบอกนะคะ ฝากเหมือนกับอวยพรเนาะ โอเค มาดูค่ะ我希望他早日痊愈อ่านออกเสียงพร้อมกันอีกรอบค่ะ我希望他早日痊愈ก็คืออะไรคะ ฉันหวังว่าเขาจะหายโดยเร็ววันนะคะ ถ้าเราไม่พูดคำนี้เนี่ย ถ้าเราไม่พูดคำนี้เนี่ย เราก็สามารถใช้3ประโยคถัดไปก็ได้นะคะ ก็คือ祝他早日健康祝他早日健康ก็คืออะไรคะ ขอให้เขาหายโดยเร็ววันนะคะ จู่แปลว่าขอ ขอถูกปะเราจำได้ไหมคะว่า祝你生日快乐นะคะ จู่ก็คือขอนั่นเองนะ ต่อค่ะ我愿他早日健康我愿他早日健康愿มาจากอะไร愿ก็愿ว่างนะคะ ก็คือปรารถนาคาดหวังนะคะ ฉันหวังว่าหรือฉันปรารถนาให้เขาเนี่ยหายโดยเร็ววันนะคะ เจียนคางเรียนไปแล้วเนาะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ต่อไปค่ะ我希望他很快康复康复แปลว่าอะไร康复แปลว่าหายดีเป็นปกตินะคะ ลิ้นพันกันตลอดเลย โอเค เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันอีกรอบค่ะ ประโยคนี้ก็คืออะไรคะ我希望他很快康复我希望他很快康复นะคะ康复ใช้บ่อยไหม康复ก็ใช้บ่อยนะ ใช้บ่อยนะคะ โอเค อันนี้ก็แปลว่าฉันหวังว่าเขาจะหายโดยเร็ววันเหมือนกันหมดเลยนะเนี่ย ทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือเหมือนกับขอให้เขาหายโดยเร็ววันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ใช้ได้หมดเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูศัพท์เสริมนิดนึงนะคะ他得的是感冒他得的是感冒ก็คืออะไรคะลูก เขาป่วยเป็นอะไรคะ เขาป่วยเป็นไข้หวัดเนาะ การเมาก็คือไข้หวัด เป็นหวัดใช่ไหมคะ แล้วถ้าเราจะใช้คำอื่นได้ไหม ได้ค่ะ เรามาดูคำว่าหลิวกานค่ะหลิวกานก็คือไข้หวัดใหญ่นะคะหลิวกานไข้หวัดใหญ่ ต่อไปค่ะฟาเชา ฟาเชาฟาเชาเป็นอะไรคะ เป็นไข้ตัวร้อน ไข้ขึ้นสูงนั่นเอง เราจะใช้คำว่าฟาเชาเนาะ ต่อไปค่ะ ซางเฟิง ซางเฟิงแปลว่าไข้หวัดเหมือนกันนะคะ พี่แนนแล้วเราจะใช้ยังไงอะไรเป็นซางเฟิงการเมาริ้วกะนะคะ ซางเฟิงเนี่ยสมมติว่าถ้าเราไปตากอากาศเย็นๆมานะคะ หรือว่าตากลมอย่างเงี้ยแล้วเป็นไข้เนี่ย เราสามารถใช้แบบง่ายๆเลยค่ะว่าซางเฟิงก็ได้ ถ้าเราดูในหนังจีนเนี่ย เวลาที่นางเอกเขาไปตากอากาศข้างนอกแล้วไม่สบายใช่ไหมคะ เขาก็จะใช้คำว่าถ้าชางเฟิงเหรอชางเฟิงนะคะ ก็คือเขาเป็นไข้หวัดแล้ว จะเป็นแบบง่ายๆ เดี๋ยวแป๊บเดียวก็หายนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ โถเถิง โถเถิงก็คือปวดหัวนะคะ โถแปลว่าอะไรคะลูก โถแปลว่าหัวศีรษะ เถิง เถิงมาจากเถิงท่งค่ะ เถิงท่งตัวนี้เลย เถิงท่งแปลว่าปวดนะคะ ต่อไปค่ะ ตู้จื่อเถิง ตู้จื่อเถิง ตู้จื่อแปลว่าท้องนะคะ หน้าท้องนั่นเอง ตู้จื่อเถิงก็คือปวดท้อง ถ้าเว่ยท่งล่ะ เว่ยท่ง เว่ยแปลว่ากระเพาะนะคะ เว่ยท่งเนี่ยจะแปลว่าปวดท้องกระเพาะ ต่อนะ ยะเถิงแปลว่าปวดฟันนะคะ ได้นะยะเถิง ต่อค่ะท่งจริงท่งจริง ผู้หญิงต้องจำไว้เลยนะคะคำนี้สำคัญมากท่งจริงก็คือปวดท้องประจำเดือนนะ ต่อค่ะเขอโซ่เขอโซ่แปลว่าไอนะคะ โอเคสำหรับ EP นี้นะคะ ก็หมดลงแล้วนะคะ น้องๆ คนไหนมีคำถามเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถเม้นต์มาข้างล่างได้เลย หรือว่าจะ inbox เข้ามาถามส่วนตัวก็ได้นะคะ ถ้าใครที่ไม่กล้าเม้นต์ และสำหรับน้องๆที่ตั้งใจเรียนทุกคนนะคะ ก็ขอให้น้องๆเนี่ยสอบผ่าน แล้วก็นำภาษาจีนไปใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะคะ โอเคสำหรับ EP นี้นะคะ พี่นันก็ต้องขอตัวก่อนแล้วเราเจอกันใน EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย